ซีนหนึ่งเทคหก
3 2 1 แอคชั่น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริการ การเดินเรือกนกใจ Welcome to กนกใจ Navigation
อยากเห็นแฟชั่นโชว์แบบไหน
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion งงค่ะ
โกโก้เนี่ยไม่สามารถเป็นนางแบบได้ ขอพูดตรงนี้เลย
โปรดวางสัมภาระของท่านไว้ข้างกาย เพื่อความสะดวกสบายในการสัญจรของผู้โดยสารท่านอื่น เกะกะเอาลงไป ราด ก่อนเริ่มการเดินเรือ กรุณาปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในระดับตรง ความดันอากาศของห้องโดยสารนี้ถูกปรับมาเพื่อความสุขสบายของผู้โดยสารทุกท่าน โอ้ยร้อนตับแตกร้อนร้อนร้อนโอ้ยก็ยังเชื่อ เนื่องจากมีการประกาศการผ่อนคลายการสวมใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะแล้ว สายการเดินเรือกนกใจ ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่าน โปรดสวมใส่หน้ากากอนามัย ที่ปาก ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านค่ะ เก๋อะ <coughs> โอ๊ยไม่เป็นไร โปรดสังเกตทางออกฉุกเฉินใกล้ตัว ทั้งทางซ้าย และทางขวาของทุกท่าน ในกรณีฉุกเฉิน โปรดไปยังทางออกทั้ง 4 และออกจากอาคาร แม่ไฟไหม้ว้ายแม่วิ่งไฟไหม้เนื้อเนื้อโอ้ยเนื้อโอ้ยไฟติดกระโปรงโอ้ยโอ้ยร้อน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 วิ่ง กรุณาปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด หรือเปิดโหมดสั่น
กี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอแม่
หากต้องการบันทึกภาพหรือวิดีโอ กรุณาปิดแฟลชเพื่อป้องกันการรบกวนผู้โดยสารท่านอื่น ปิดสิปิดปิดปิดอุ้ยขอโทษค่ะ ท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากการสอบถามพนักงานต้อนรับ เรามีความยินดีที่จะอำนวยความสะดวกสบาย ด้วยความเต็มใจตลอดการเดินทาง สายการเดินเรือกนกใจ ขอขอบคุณที่ไว้วางใจค่ะ Have a safe flight.
มั่ว
สองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ขอ
อายแต่เศร้า
สวัส
อายรถคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ท่านเข้าสู่
อยากว่า ได้ อยากกินแต่หน่อไม้
เนื่องจากมีการประกาศจากกระทรวงสาธารณสุข
เอามาต้มมาหมกมาสุกมาแกงอยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทางที่ละไปลันนาคำแพง อย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไว้ ปานนอนแนกมันอาจสิเกิดอยู่ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัด